บรูโน่เผย ผมไม่มีความสุข จากการรายงานของ ซี ไอ อี เอส Football Observatory ศูนย์การศึกษาด้านกีฬาระหว่างประเทศ ศึกษาสถิติเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ได้รายงานสถิตินักฟุตบอลที่ทำเวลาลงสนามมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ โดยเก็บสถิติล่าสุดถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองคีย์แมนสำคัญของแมนยูไนเต็ดรั้งอยู่ในอันดับ หนึ่ง และ สี่ โดยอันดับ หนึ่ง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ทำเวลาลงสนามไป สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นาที และอันดับ สี่ บรูโน่ แฟร์นันด์ทำเวลาในสนามไป สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นาที ล่าสุดทั้งคู่เพิ่งลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกวันบ็อกซิ่งเดย์นัดที่บุกไปเสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง โดยจอมทัพชาวโปรตุเกสทำผลงานยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมนี้ เมื่อสื่อของสโมสรได้ออกมาบอกรายงานนี้แก่บรูโน่ แฟร์นันด์เขากลับตอบออกมาว่า ผมไม่มีความสุขนะ ผมอยากพูดแบบนี้กับโค้ช ผมต้องการเป็นอันดับหนึ่ง แน่นอนการได้ลงสนามมันสำคัญจริงๆ ยิ่งลงมากเท่าไหร่ ยิ่งเล่นมากเท่าไหร่ นาทีมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะมีความมั่นใจมากขึ้น มันจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ผมรู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่ได้รับจากสตาฟและโค้ช มันสำคัญมากสำหรับผม มันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีที่ผมตั้งสติ ผมรู้สึกได้ถึงความไว้วางใจของโค้ช ผมต้องการคุณ และผมก็อยากเล่น ผมจะให้โอกาสคุณ เมื่อคุณเห็นจำนวนนาทีที่ผมได้ลงสนามในฤดูกาลนี้ มันคือความเชื่อใจในตัวผม และผมต้องให้อะไรบางอย่างกับสโมสร ยูเวนตุสเคาะค่าตัวซื้อป็อกบา หวังปิดดีลในช่วงปีใหม่ ไอ้มาลายยูเวนตุสตกเป็นข่าว ได้เคาะค่าตัวที่จะยื่นซื้อพอป็อกบา มิดฟิลด์จากแมนยูไนเต็ดเรียบร้อย หวังคว้าตัวในช่วงปีใหม่นี้ทันที ยูโรสปอร์ตรายงานว่ายูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งเกาโชซีไรอิตาลี ต้องการคว้าตัวพอป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในเดือนมกราคมปีหน้า ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้ไลโอล่า เอเย่นต์ของป็อกบาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ช่วงเวลาของป็อกบากับปีศาจแดงนั้นจบลงแล้ว และมีแนวโน้มที่เจ้าตัวจะย้ายทีมในซัมเมอร์ปีหน้า อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดระบุ ไอ้มาลายยูเวนตุสมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวพอป็อกบาในเดือนมกราคมปีหน้าทันที เนื่องจากหวั่นใจว่าถ้ารอถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อาจจะทำให้พวกเขาต้องเจอคู่แข่งหลายทีมในการแย่งคว้าตัวป็อกบานั่นเอง โดยเฉพาะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจอยู่เช่นกัน ทั้งนี้รายงานระบุเพิ่มเติมว่าแม้ยูเว่จะอยากได้ป็อกบามาร่วมทีมอย่างมาก แต่พวกเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวที่เกินกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอน เพราะมองว่าค่าเหนื่อยของป็อกบานั้นสูงอยู่แล้ว ถ้าต้องมาจ่ายค่าตัวมหาศาลอีก ก็จะทำให้พวกเขามีปัญหาด้านการเงินได้ แถมเวลานี้ทีมก็ยังมีคริสเตียโนโรนัลโดที่รับค่าเหนื่อยอยู่สูงถึง ห้าแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกต่างหาก โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยถึงการใช้งานเอดิสันคาวานี่หัวหอกจอมเก่าว่าต้องตกเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งในช่วงนี้เนื่องจากการแข่งขันที่หนักหน่วงและต่อเนื่องของฟุตบอลอังกฤษ คาวานี่เพิ่งได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูไนเต็ดเพียงนัดเดียวและเป็นสำรองอีกเจ็ดนัดในฤดูกาลนี้หลังย้ายมาจากแปแชร์แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ โซชากล่าวว่า เอดิสันหายหน้าไปสักพักเพราะอาการบาดเจ็บเขาได้เล่นเต็มเกมในคาราบาวครับมันเป็นเกมที่ต้องใช้ร่างกายหนักหน่วงในเกมเยือนเอเวอร์ตัน คืนวันพุธที่ผ่านมา ผมเลยตัดสินใจให้เขาเป็นตัวสำรองในเกมกับเลสเตอร์ เขาพลิกเกมให้ทีมในทันทีกับการจ่ายอันยอดเยี่ยมมันจะเป็นแบบนี้อีกสักพักในตอนนี้เขาต้องสร้างความคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษและสิ่งที่จำเป็นในฤดูกาลนี้เพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบหยุดแล้วก็ลุยต่อเอามากๆมีเกมลงสนามในทุกสามวัน ทั้งนี้หัวหอกจอมเก๋าชาวอุรุกวัยลงสนามให้กับแมนยูไปแล้วทั้งหมดสิบสามนัดจากทุกรายการทำไปสี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ เนมันยามาติชกองกลางจอมเก๋าของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเจอกันในรอบเซมิไฟนอลในรายการฟุตบอลคาราบาวคัพตามรายงานจาก เอ็ม ยู ที วี หลังจากที่เอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ในรอบควอเตอร์ไฟนอลและผลการจับสลากประกบคู่ในรอบสี่ทีมสุดท้ายปรากฏว่าปีศาจแดงโคจรมาเจอกับคู่ปรับเก่าในรอบนี้เมื่อปีที่แล้วอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เมื่อซีซั่นที่แล้วแมนยูสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบเซมิไฟนอลในศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จแต่ก็ไปไม่ถึงรอบรองชนะเลิศโดยพ่ายให้กับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาตกรอบไป อย่างไรก็ตามมาติดเชื่อว่าปีนี้พวกเขาแกร่งขึ้นกว่าเดิมและจะสามารถผ่านเรือใบสีฟ้าเข้าสู่รอบชิงได้อย่างแน่นอนครั้งนี้ผมหวังว่าเราจะใช้โอกาสที่มีเราจะทำให้ดีที่สุดผมคิดว่าตอนนี้เรามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นมีช่วงเวลาที่ดีขึ้นเราเล่นฟุตบอลได้ดีกว่าปีที่แล้วในทัศนะของผมพวกเรามีความมั่นใจมาก ดีนสมิธผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าเผยข่าวดีต่อแฟนบอลตัวเองแต่เป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนบอลกองเชียร์แมนยูไนเต็ดว่าการเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเห็นรอสบาร์คลีย์กองกลางคนเก่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บ บาร์คลีย์เจ็บต้นขาเรื้อรังล่าสุดเพิ่งพลาดเกมกับคริสตัลพาเลซที่เอาชนะไปได้ สามศูนย์ อย่างไรก็ตามมีโอกาสสูงที่จะฟื้นทันต้อนรับศักราช เขาไม่สามารถลงเตะในเกมพบกับเชลซีได้รวมถึงเกมกับพาเลซที่ผ่านไปเราก็ไม่เสี่ยงรอสบาร์คลีย์บาดเจ็บที่สนามซ้อมและเจ้าตัวรู้สึกไม่ค่อยดี เมื่ออยู่ในยิมเขายังไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะไม่เสี่ยง อันที่จริงเขาจ่อมากๆแล้วที่จะมีส่วนร่วมในเกมสุดสัปดาห์แต่ผมอยากให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียก่อนบิ๊กบอสแอสตันวิลล่ากล่าวทิ้งท้าย โอเลกุน่าโซชานายใหญ่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดใจไม่ไหวต้องกล่าวเชิดชูมาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกอนาคตไกลหลังทำสิ่งดีๆมากมายทั้งในและนอกสนามระบุนี่คือนักเตะต้นแบบที่ทำให้ปีศาจแดงภูมิใจมากๆโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมระดับตำนานแห่งเกาะอังกฤษกล่าวชื่นชมผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดยอดกองหน้าดาวรุ่งที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และสมควรที่จะได้รับรางวัลมากมายแต่เรื่องการลุ้นดาวซัลโวสูงสุดยังไม่น่าจะเป็นไปได้ แรชฟอร์ดกลายเป็นบุคคลต้นแบบในช่วงที่ผ่านมาหลังทำเรื่องดีๆมากมายทั้งในและนอกสนาม โดยเฉพาะในเกมลูกหนังที่เจ้าตัวเพิ่งซัดหนึ่งประตูในแมตช์ที่เสมอกับจิงจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ไป สองสอง ทำให้เขากลายเป็นแข้งดาวรุ่งอันดับเจ็ดที่ยิงในพรีเมียร์ลีกทะลุ ห้าสิบ ประตู ขณะเดียวกันแรชฟอร์ดยังเป็นตัวตั้งตัวตีในการช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะเรื่องอาหารฟรีสำหรับเด็กๆจนทำให้เขาได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี โดยโซชากล่าวชื่นชมแรชฟอร์ดซึ่งเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของแมนยูต่อจากเวนรูนี่และคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงประตูเกินครึ่งร้อยว่า ในฐานะนักเตะและในฐานะคนคนหนึ่ง มาคัสได้แสดงในสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเราภาคภูมิใจในตัวเขาทั้งในฐานะคนคนหนึ่งและในฐานะนักเตะ สถิติของเขามันบ่งบอกทุกอย่างเกี่ยวกับคุณภาพของเขาแล้วเขาสามารถขู่และสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เสมอ ผมพอใจกับผลงานของมาคัสมากๆเขาจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอในจังหวะที่ทำประตู เขารู้ว่าเขามีโอกาสอีกสองครั้งที่จะทำประตู แต่ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละ อดีตกองหน้าซูเปอร์ซับทีมชาตินอร์เวย์กล่าวทิ้งท้าย โรนัลโดคว้าแข้งแห่งศตวรรษ Globe Soccer Award สมาคมกีฬาดูไบได้จัดงาน Globe Soccer Award ที่จัดขึ้นที่เบิร์จคาลิฟาตึกที่สูงที่สุดในโลกในนครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยรางวัลใหญ่ในงานนี้คือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งศตวรรษ ซึ่งดาวยิงจากไอมาลายูเวนตุสอย่างคริสเตียโนโรนัลโดคว้ารางวัลนี้ไปครองได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าสำหรับช่วง ยี่สิบ ปีติดต่อกันที่ผมลงเล่นและยิงประตูในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ผมไม่รู้เลยว่าจะมีสถิติอื่นใดอีกที่ต้องเอาชนะ มันน่าดีใจจริงๆผมประสบความสำเร็จในทุกอย่างแต่หากไม่มีเพื่อนร่วมทีมไม่มีทีมที่ยอดเยี่ยมผมคงไม่สามารถทำสถิติต่างๆที่ทำได้ มันเป็นความสำเร็จสุดพิเศษและสร้างแรงกระตุ้นให้ผมก้าวต่อไป การได้ชื่อว่าเก่งที่สุดมันเป็นเกียรติอย่างสูงผมหวังว่าจะได้รับเกียรติอีกครั้งในปีหน้าและหวังว่าจะลงเล่นได้อีกหลายปี อย่างที่ทราบกันคริสเตียโนโรนัลโดเริ่มต้นค้าแข้งจากการเป็นนักเตะเยาวชนของสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสาม และอยู่ค้าแข้งกับผีแดงนาน หก ปีก่อนจะย้ายไปสู่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวแพงที่สุดในเวลานั้นด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์และค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกบาร์นาบิวนาน เก้า ปีเต็มซัดไปมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ประตูก่อนย้ายซบยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรและพังประตูช่วยยูเว่ไปแล้ว แปดสิบเอ็ด ประตู ซูเปอร์คอมทำนายแล้วทีมใดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โปรแกรมคำนวณผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้ทำนายอันดับตารางคะแนนเมื่อจบการแข่งขันซีซั่นนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยยังคงยกให้ทีมแชมป์เก่าและจ่าฝูงในปัจจุบันอย่างลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปครองได้อีกสมัย ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ทำการแข่งขันไปแล้วหนึ่งในสามของซีซั่นโดยลิเวอร์พูลนำไปจ่าฝูงมี สามสิบเอ็ด แต้มทิ้งอันดับสองอย่างเลสเตอร์ซิตี้ สี่ แต้มก่อนจะถึงช่วงโปรแกรมหฤโหดช่วง Boxing Day ล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์โปรแกรมคำนวณการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้ทำนายอันดับว่า ก่อนวันคริสต์มาสสุดท้ายลิเวอร์พูลที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงตอนนี้จะคว้าแชมป์ไปครองในท้ายที่สุดส่วนเลสเตอร์จะจบซีซั่นสวยด้วยการเป็นรองแชมป์